สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับกระแตน้อยหอยสัง เต็นท์มังกรโนนสูง จังหวัดอุดรธานี มื้อนี้ก็อีกคลิปจ้า มานำเสนอรถดีๆ รถงามๆ รถมือสองพร้อมใช้งานพี่น้องเอ้ย อยากได้แล้วแม่นบ่มาเบิ่งก่อนเลย Toyota Vigo อ้าว ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab พร้อม แคปเปิดได้ เร่เข้ามาเร่เข้ามาพี่น้องเอ้ย ถืกกว่านี้บ่มีอีกแล้วฟ้าวมาเบิ่งไวๆเด้อ ความงามของรถบ่อยากบรรยาย งามปานคนขายว่าสันว่าเอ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 า โตโยต้าวีโก้ ถุงลมคูนะพี่น้องเด้อตัวนี้แคปก็เปิดได้ เปิดได้พี่น้อง เครื่องสองพันหาพร้อม ที่ข้างหลังกว้างขวาง รถยนต์พร้อมใช้งาน Toyota Vigo แชมป์ มาเลย บอกแล้วว่าถือกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เจมดจัดให้ตลอดเลย เอาหน้าร้านอยู่แค่นี้แหล้วพี่น้อง ดาวห้าบาท งวดอยู่แปดพันสี่เจมดไม่ให้ขาย เจอพิมพ์ไม่โหลดพี่น้อง เอ้ยมันไม่ให้ขายเลยราคานี้จ้ะเจมดให้ขายอยู่ที่ ดาวห้าบาท งวดเจ็ดพันเก้าไปเลยอ้าวอ้าวอ้าว บ่เข้ามากกับบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่บ่เคยใส่บริการเต็นท์มังกรโนนสูงอย่าฝ่าว่าบ่คือจังในคลิปมาใส่บริการสักก่อนเอามือนี่ผู้ใดอยากมาแล้วเต็นท์มังกรโนนสูงเบิ่งหลายคลิปกันแต่เอ้ยอยากมาแล้วล่ะเอาโทรมาหาเบอร์ฝนหน่อยก่อนเนาะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่พี่น้องเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไล่ลานพร้อม แอดเข้ามาอยากเบิงขั้นใดส่งให้เบิงได้เบิดสุคันเอาเอาไปอีกจักเบอร์นะ เบอร์คุณบาทศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสามห้าสองพี่น้องร้านหาง่ายอยู่ถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นตรงข้ามกับสหกรณ์โคนมอุดรเนาะ รถมีทุกแบบทุกยี่ห้อทุกสไตล์อยากได้แบบใดมาเลยมีทั้งเก๋งกระบะรถสี่ประตูรถเพื่อครอบครัวมีเบิดสุแบบตอนเดียวกันหลายมาเข้ามาได้เลยเนาะดาวห้าบาท งวดอยู่ตามนี้เลยเจ็ดพันเก้า เอาผู้ใด อยากมากก็มาหากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพาเพิ่นส้มร้านแน่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเต็นท์มังกรโนนสูงเท่านั้น จังหวัดอุดรธานี